อย่าฝากความหวังไว้ที่ใคร เพราะผลสุดท้ายคนที่ไปกับเราก็คือตัวของเราเองค่ะ กี่ครั้งแล้วคะที่เราคาดหวังกับคนอื่นว่าเขาจะต้องทำแบบนี้ให้ฉันแน่เลย เดี๋ยวฉันรอก่อนเดี๋ยวเขาก็คงทำให้ผลสุดท้ายแล้วไม่มีใครทำให้กับเรา เจ็บไหมคะ เสียใจหรือเปล่า รู้สึกน้อยใจไหมรู้สึกว่าเสียเวลาจังเลยทำไมไม่บอกกับฉันตั้งแต่แรกว่าจะไม่ทำครูเองก็เคยเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นบ่อยด้วยนะคะ รู้สึกเฟลแล้วก็เสียใจทุกครั้งแต่เมื่อครูมานั่งคิดว่าก็ดีเหมือนกัน มองหาข้อดีในข้อเสีย ก็ดีเหมือนกันที่เขาไม่ทำเราจะได้ถึงเวลาเรียนรู้สักทีก็ดีเหมือนกันที่ยังไม่ได้ทำจะได้ถึงเวลาเอาจริงของชีวิตเราสักทีก็ดีเหมือนกันจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถทำได้ ไม่ต้องการแข่งกับใครเลยแข่งกับสนามของตัวเองมันกลายเป็นว่าครูพัฒนามากขึ้นครูจะไม่เคยทำธุรกิจบนโลกออนไลน์สำเร็จเลย มันไม่มีคนทำให้ไงคะก็เลยต้องเรียนรู้เองทำเอง มันไม่เคยมีใครมาสอนการตลาดไงคะก็เลยต้องเรียนรู้เองทำเอง มันไม่เคยฝากความหวังไว้ที่ใครได้ไงคะก็เลยต้องเรียนรู้เองทำเอง จนเราเก่งขึ้นในวันนี้ครูเองพัฒนาศักยภาพไม่ใช่รอ perfect แล้วถึงทำทำไปเรียนรู้ไป อันนี้พอจะมีคนหยิบยื่นช่วยเราได้ไหมไม่มีไม่เป็นไรงั้นหาวิธีเรียนรู้ต่อ พอเริ่มมีหน่อยนึงลองดูซิมีใครมาช่วยเราได้ไหมพอจะจ่ายเงินจ้างน้องเขาได้ไหมเอาน้องเขาทำได้ตรงนี้ฉันเบาลงงั้นฉันไปทำส่วนอื่นต่อ มีใครมาทำส่วนนี้แทนฉันได้ไหมแบบนี้มันจะเป็นการต่อยอดที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นย้ำนะคะ ถ้าคุณกำลังสร้างชีวิตแล้วแล้วก็ช่วงแรกอะค่ะจำเป็นต้องพึ่งตัวเราสุดๆไปเลย จะต้องรับผิดชอบจากตัวเราสุดๆไปเลย จะต้องไม่โกรธเกลียดหรือโทษคนอื่นที่เขาไม่ทำให้เรา ถึงเวลาแล้วที่เราจะพัฒนาตัวเองให้ไปไกลมากกว่าเดิม รวมถึงเมื่อเราเริ่มเติบโตขึ้น ก็หาคนมาทำงานช่วยเรามาทำงานแทนเรา ให้เงินของเราบริหารในการช่วยเหลือผู้คนให้เขาได้มีงานทำด้วย อันนี้คุณก็จะเหนื่อยน้อยลง ช่วงแรกสร้างตัวเองให้สำเร็จแล้วส่งต่อความสำเร็จของเราให้กับผู้อื่น แล้วให้ผู้อื่นเขาทำแทนเราแบ่งส่วนแบ่งกันและกันเติบโตไปด้วยกัน คุณเองก็จะเป็นคนที่มีความสำเร็จแบบยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องรอใครเลยค่ะ มหัศจรรย์ของชีวิตคุณไม่ได้ยากเกินไป ถ้าคุณใส่ใจที่จะทำจริงๆจนกว่าจะเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ